สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนัทนะคะ แล้วก็ฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองนะคะ พาเจ้าตัวนี้มาอีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น EVEREST SPORT นั่นเองนะคะ แต่ที่เห็นหน้าแปลกๆแบบนี้นะคะ เราจัดแต่งทรงน้องใหม่นะคะ เพื่อให้น้องดูหล่อดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพาชมชุดแต่งหล่อๆคันนี้กันเลยค่ะ ชุดแต่งของน้องนะคะ เรียกว่าชุดกันชนหน้า และชุดกันชนท้าย Victor หรือที่เรียกกันว่าชุดสเกิร์ตนั่นเองนะคะ เราใส่เป็นตัวชุด Victor ดำเงาตัดกับสีตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีกล้องด้านหน้าอยู่ตรงนี้เป็นตัว EVEREST SPORT บวกแพ็กเกจนะคะ จะทำให้มีกล้องด้านหน้าด้วยนะคะ จุดเด่นของชุดแต่งคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ตรงกระจังหน้าด้านนี้ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ซึ่งจะทำให้ดูแปลกตากว่าชุดแต่งอื่นๆนะคะ สัญลักษณ์ของตัวฝากระโปรงที่เราจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตัวอะคริลิกคำว่า Everest ด้านหน้านั่นเอง ด้านข้างนะคะเราใส่เป็นคิ้วล้อนะคะ ซึ่งคิ้วล้อรุ่นนี้เรียกว่าคิ้วล้อรุ่นฟันเฟืองนะคะ จะทำให้ดูแปลกตาเช่นกันนะคะ เป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นล้อแม็กที่ติดตั้งมาจาก ตัวรถ เดิมๆนะคะ ซึ่งไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ด้านข้างนะคะคันนี้นะคะ กระจกนะคะ หรือชุดแต่งอื่นๆ อย่างเช่นครอบแก้มข้างนะคะ หรือมือจับนะคะ เป็นส่วนของดำเงาอยู่แล้วนะคะ อ่า อีกนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ อยากแต่งสไตล์แบบ two-tone นะคะ เราก็เลย wrap หลังคานะคะ จากเสา A นะคะ ไปจนถึงด้านท้ายรถเป็นเสา D นะคะ เป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ รวมถึงราวหลังคาของคันนี้ก็สีดำอยู่แล้วนะคะ ใส่เบ้ารองมือนะคะ ฝาครอบถังน้ำมันนะคะ มาที่ด้านหลังค่ะ เราใส่ครอบไฟหน้าไฟท้ายนะคะ เช่นกัน แล้วก็เปลี่ยนตัวไฟคาดเอวของตัว เรียกว่าไฟคาดเอวนะคะ ฝาท้ายคันนี้นะคะ เป็นคำว่า Everest นะคะ ซึ่งถ้าเบรกหรือ จอดนะคะ ไฟจะติดตามหัวเก๋งเช่นกันนะคะ ขึ้นคำว่า Everest นะคะ ซึ่งตัวนี้เราเลือกให้เป็นไฟเดียวกับไฟเบรกนะคะ ก็คือสีแดงนั่นเองเพื่อไม่ให้ รบกวนสายตาของผู้ขับขี่ร่วมถนนนะคะ ส่วนด้านท้ายตรงนี้นะคะ ก็เป็นชุดของในส่วนของกันค่ะจะใส่เป็นตัวท่อสี่เหลี่ยม ซึ่งจะเป็นท่อคู่ทั้งซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้ก็เท่ดุดันเช่นกันนะคะ เรามาชมด้านในกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะดูหรูหรา feel เก๋งนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ย โดยสารด้วยความสะดวกสบายนะคะ นุ่มนวลในการขับขี่ด้วยนะคะ เป็นไงคะสำหรับ EVEREST SPORT คันนี้นะคะ ปัจจุบันเรามีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับรุ่นนี้ด้วยนะคะ เพียงดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ และอยากมีรถใช้ก่อนสงกรานต์หรือทันสงกรานต์นะคะ สามารถกริ้งกลังมาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หก สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ห้า ศูนย์ หก สอง หก สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ห้า เรามาปรึกษาเรื่องแต่งรถและการซื้อรถครั้งนี้กันนะคะ